โปร่งท้ายดีไซน์ใหม่และกันชนสปอร์ตที่ตกแต่งด้วยโครเมียมพร้อมแผ่นกันกระแทกที่แข็งแรงโดยรวมแล้วเอเวอเรสต์ผสมผสานความดุดันกับความหรูหราได้อย่างลงตัว เหมาะทั้งการขับขี่ในเมืองและการลุยออฟโรด ในด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก เอเวอเรสต์ยังคงสร้างความประทับใจด้วยตัวเลือกเครื่องยนต์ที่ได้รับการปรับปรุง ได้แก่เครื่องยนต์ดีเซลบีเทอร์โบขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร และเครื่องยนต์ดีเซล วี หก ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรใหม่จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวล เครื่องยนต์ วี หก ให้แรงบิดสูงเป็นพิเศษช่วยให้ลากจูงและปีนทางชันได้อย่างง่ายดาย ระบบ Terrain Management System ของ Ford ช่วยให้ผู้ขับสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลายแบบ เช่น Normal Eco Sport Town Hall Slippery Mud Rut และ Sand เพื่อให้เหมาะกับทุกสภาพถนนระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนให้สมดุลระหว่างความสบายและการควบคุม ทำให้การเดินทางไกลราบรื่นขึ้น ในขณะที่ยังคงสามารถรับมือกับเส้นทางขรุขระได้อย่างมั่นใจ รุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อมาพร้อมเกียร์ Low Range ระบบบล็อกเฟืองท้ายและระยะความสูงจากพื้นเพิ่มขึ้น ทำให้เอเวอเรสต์เป็นรถออฟโรดที่แท้จริง ภายในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบหก เอเวอเรสต์ผสมผสานการใช้งานจริงเข้ากับความพรีเมียม แผงคอนโซลโดดเด่นด้วยหน้าจอสัมผัสแนวตั้งขนาดใหญ่ มาพร้อมระบบ Infotainment Sync สี่ เอ รุ่นล่าสุดรองรับการเชื่อมต่อไร้สาย Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงการอัปเดตแบบ Over the Air วัสดุภายในคุณภาพสูงเช่นหนังสัมผัสนุ่มอลูมิเนียมขัดเงาและตะเข็บด้ายตัดแต่งตัดกันช่วยเพิ่มความหรูหรา ภายในกว้างขวางด้วยเบาะสามแถวรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด เจ็ด คนแถวที่ สอง มีพื้นที่วางขากว้างขวาง และการเข้าถึงแถวที่ สาม สะดวกขึ้น ผู้ขับจะได้ใช้หน้าจอมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และระบบช่วยขับขั้นสูงเช่น Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist และ Blind Spot Monitoring ในด้านราคา สองพันยี่สิบหก Ford Everest ตั้งราคามาอย่างแข่งขันได้ในตลาด SUV ขนาดใหญ่รุ่นเริ่มต้นคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านเก้าแสน บาท ในขณะที่รุ่นท็อปที่มาพร้อมฟีเจอร์พรีเมียมและเครื่องยนต์ วี หก อาจสูงกว่า สองล้านหกแสน บาท เมื่อพิจารณาจากความสามารถในการลุย สมรรถนะความสบายและเทคโนโลยีขั้นสูง เอเวอเรสต์ถือว่ามีความคุ้มค่าสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานครอบครัวและการผจญภัย โดยสรุป สองพันยี่สิบหก Ford Everest เป็น SUV ที่รอบด้านมาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่น สมรรถนะที่ทรงพลังและหลากหลายภายในที่สะดวกสบายและอัดแน่นด้วยฟีเจอร์ รวมถึงราคาที่ทำให้มันเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ พร้อมรับมือทั้งการขับในเมืองและการลุยเส้นทางทุรกันดารได้อย่างมั่นใจ โครงท้ายดีไซน์ใหม่และกันชนสปอร์ตที่ตกแต่งด้วยโครเมียมพร้อมแผ่นกันกระแทกที่แข็งแรงโดยรวมแล้วเอเวอเรสต์ผสมผสานความดุดันกับความหรูหราได้อย่างลงตัว เหมาะทั้งการขับขี่ในเมืองและการลุยออฟโรด ในด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก เอเวอเรสต์ยังคงสร้างความประทับใจด้วยตัวเลือกเครื่องยนต์ที่ได้รับการปรับปรุง ได้แก่เครื่องยนต์ดีเซลบีเทอร์โบขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร และเครื่องยนต์ดีเซล วี หก ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรใหม่จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวล เครื่องยนต์ วี หก ให้แรงบิดสูงเป็นพิเศษ ช่วยให้ลากจูงและปีนทางชันได้อย่างง่ายดาย ระบบ Terrain Management System ของ Ford ช่วยให้ผู้ขับสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลายแบบ เช่น Normal Eco Sport Town Hall Slippery Mud Rut และ Sand เพื่อให้เหมาะกับทุกสภาพถนนระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนให้สมดุลระหว่างความสบายและการควบคุม ทำให้การเดินทางไกลราบรื่นขึ้น ในขณะที่ยังคงสามารถรับมือกับเส้นทางขรุขระได้อย่างมั่นใจ รุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อมาพร้อมเกียร์ Low Range ระบบบล็อกเฟืองท้ายและระยะความสูงจากพื้นเพิ่มขึ้น ทำให้เอเวอเรสต์เป็นรถออฟโรดที่แท้จริง ภายในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบหก เอเวอเรสต์ผสมผสานการใช้งานจริงเข้ากับความพรีเมียม แผงคอนโซลโดดเด่นด้วยหน้าจอสัมผัสแนวตั้งขนาดใหญ่ มาพร้อมระบบ Infotainment Sync สี่ เอ รุ่นล่าสุดรองรับการเชื่อมต่อไร้สาย Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงการอัปเดตแบบ Over the Air วัสดุภายในคุณภาพสูงเช่นหนังสัมผัสนุ่มอลูมิเนียมขัดเงาและตะเข็บด้ายตัดแต่งตัดกันช่วยเพิ่มความหรูหรา ภายในกว้างขวางด้วยเบาะสามแถวรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด เจ็ด คนแถวที่ สอง มีพื้นที่วางขากว้างขวาง และการเข้าถึงแถวที่ สาม สะดวกขึ้น ผู้ขับจะได้ใช้หน้าจอมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และระบบช่วยขับขั้นสูงเช่น Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist และ Blind Spot Monitoring ในด้านราคา สองพันยี่สิบหก Ford Everest ตั้งราคามาอย่างแข่งขันได้ในตลาด SUV ขนาดใหญ่รุ่นเริ่มต้นคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านเก้าแสนบาทในขณะที่รุ่นท็อปที่มาพร้อมฟีเจอร์พรีเมียมและเครื่องยนต์ วี หก อาจสูงกว่า สองล้านหกแสนบาทเมื่อพิจารณาจากความสามารถในการลุย สมรรถนะความสบายและเทคโนโลยีขั้นสูง เอเวอเรสต์ถือว่ามีความคุ้มค่าสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานครอบครัวและการผจญภัย โดยสรุป สองพันยี่สิบหก Ford Everest เป็น SUV ที่รอบด้านมาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่น สมรรถนะที่ทรงพลังและหลากหลายภายในที่สะดวกสบายและอัดแน่น